อ่าครับนี่คือ ผลงานของบอยปราบเฮียครับโอ้โห เฮ้ยโนโนโนฟังเพื่อนมันเหนื่อยเลย
ไป
โอ้ครับมาเต็มสูบครับเอ้ยสูงครับสูงครับเอ้ย
กูจะเอาออกยังไงเนี่ย มึงจะตามมามันคิดเกลือเลยอ่ะ
คุณก็ไปฝั่งนู้นสิคุณจะเดินตามเข้ามาทำไม
ขันกูหาขันกูหา
ก็ปล่อยมันเหนื่อยมันก็เหนื่อยเหมือนสวายอ่ะ ดูดูหน้าตาเขาครับดูหน้าตาเขาเอ้ยมันก็หักดิครับคุณบ้าเปล่า
กูตัดกูตัดไหน กดไม่ได้เนี่ย
คุณเอาไม้ยาวๆตอกลงกระดี่ให้มันหลุดอ่ะ ที่ว่าที่ตากมันก็หักอะดิ เนี่ยเกาะขึ้นมาเอาไปลาบเลย ครับดูชมหน้าไหมครับ เขาเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ <laughs> พวกตบปลาเขาไม่ตบครับ <laughs> ดูหน้าเขาไว้ครับ นั่นนะครับเต็มครับเต็มเงื่องครับอืม เอาไม้เอาไม้มาดีด ไม้ยาวๆอ่ะ มาดีดตรงกระดี่อ่ะให้มันหลุด นั่นแหละไม้ยาวๆเออนั่นแหละเกาะ พอขึ้นมาก็เกาะตรง เบ็ดตะขอ
หยุด ช่วยนะ